นี่ค่ะใครยังไม่เคยกินใบพริกลวกบ้างใบพริกสายพันธุ์อะไรก็กินได้หมดนะคะยอดมันเอาไปต้มค่ะต้มจิ้มน้ำพริก หวาน สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวกับ ผักต้มนะคะผักต้มมีผักบุ้งต้มมีใบพริกค่ะใบพริกต้มใครเคยกินบ้าง ใบพริกอะไรก็กินได้นะคะเอาไปต้มยอดอ่อนนะคะแล้วก็มะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะต้มน้ำพริกปลาร้าพริกป่นค่ะน้ำพริกปลาร้าพริกป่นแล้วก็มีสะเดาดินค่ะสะเดาดินต้ม ลวกค่ะแล้วก็มีปลาทูแล้วก็มีลูกเนียงสตอ หอมแดงแล้วก็นี่ค่ะนำเสนอ กินครั้งแรกค่ะใบชะคราม ใบชะครามต้มกะทิค่ะใส่กุ้ง ใส่กุ้งสดนะคะนี่ จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก คือหวานค่ะ หวานกะทิอร่อยมาก เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลย ขยำกับน้ำพริกปลาร้า บางคนก็ชอบกินกับพวกน้ำพริกกะปิเนาะมิ้นเป็นคนชอบกินน้ำพริกปลาร้ามากกว่าน้ำพริกกะปิ พริกอันนี้แดงมาก นี่ค่ะทุกคน แดงแจ๋เลยอะ อยากกินผักบุ้งลวกวันนี้ อืม อืม กรอบเลย นี่ค่ะใครยังไม่เคยกินใบพริกลวกบ้างใบพริกสายพันธุ์อะไรก็กินได้หมดนะคะยอดมันเอาไปต้มค่ะต้มจิ้มน้ำพริก หวาน ใบชะครามต้มกะทิ อืม ใบชะครามจะมีความเค็มอ่อนๆค่ะอร่อย เอาไปคั่วก็ได้ค่ะ ทำแกงคั่วอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน สะเดาดิน สะเดาดินส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใส่ในแกงปลา แม่บ้านมิ้นบอก มันจะขมๆค่ะมันจะมีรสขม อืม ขมปีเลยอะ ไม่ขมธรรมดานะขมปีเลย อืม ลูกเหนียว ใบชะครามเนี่ย เป็น มิ้นเพิ่งเคยกินเมื่อครั้งที่แล้วนี่เองที่มิ้นกินกับไข่เจียวอะค่ะ อืม อร่อยดี มันจะเป็น ใบมันจะมีความแบบ มันเป็นใบที่อมน้ำอะค่ะ กรอบๆ มะเขือเปราะน่ารักมาก อืม หวาน อืม พริก อืม มีเม็ดพริกติดมาในใบด้วย อร่อยนะ อืมลืมบอก เปลี่ยนมุมวันนี้ ปกติ ที่มินไม่นั่งมุมนี้เพราะไม่ใช่อะไรหรอกภาพมันไม่ค่อยชัดค่ะปกติมินจะมีฉากหลังใช่ไหมฉากหลังมันจะทำให้อาหารด้านหน้าชัดมินก็เลยอ่ะมีคนบอกว่าอยากให้อยากเห็นแบบว่าฉากอื่นบ้างเบื่อ จำใจคนดูหนึ่งวัน แสงสวยไม่ได้หรอ ฝั่งนี้มันมุมนี้มันมืดค่ะ มุมมืดแล้วก็แบบเป็นแบบ หน้ามินจะเป็นลางๆในคลิปอะ ในความรู้สึกนะหรือว่ามินคิดไปเอง เพราะมินอะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ไฟไลฟ์สดค่ะ อืมไม่ ไม่ค่อยใช้ไฟแต่ถ้าอยู่ห้องนู้นอาจจะต้องใช้เพราะว่าห้องมันจะเป็นห้องมืดค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไฟ ขี้ปลาอร่อยมาก <laughs> ขี้ปลาอร่อยมากเลยอะ มัน หัวปลาอร่อย มันมาก ลองกินกุ้ง ผักนี้เอาไว้กินมื้อเย็นต่อ มิ้นไม่ได้กินข้าวนะบางทีมิ้นกินผักเล่นเฉยๆ กินผักต้มเล่น มิ้นทอดปลาทูสองตัวนะ แต่ไม่เคยกินหมดหรอก ถ้า ถ้าไม่ได้ขายคลิปนะครึ่งตัวมันยังกินไม่หมดเลยจริงๆไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยกินกลับไง เปลืองผักมากกว่า แต่ถ้ามื้อไหนที่แบบ มิ้นกินกลับเยอะๆก็คือมื้อนั้นอ่ะจะกินผักหมดน้อย ปลาทูมันมาก ยอดพริกนี่อร่อยจริง นี่เห็นไหม มันจะมีเม็ดพริกมาด้วย ยอดอ่อนๆเลยค่ะ รสชาติก็ไม่ไม่เหม็นเขียวค่ะแล้วก็ไม่ขมค่ะหวานๆเหมือนเวลาเราต้มผักอ่ะ ก็อธิบายรสชาติไม่ถูก <laughs> พูดทุกครั้งว่าอธิบายรสชาติไม่ถูก สะเดาดีนี่กินไปคำเดียวแบบ ขม ซื้อใบพริกมากำละสิบบาท ซื้อมาจากร้านแบบร้านอีสานนะคะ ผักบุ้ง ว่าซื้อมา จะทำ อันนี้แกงเทโพปลาทูกลางค่ะ แต่ว่า ลืมซื้อปลาทูกลางมา จะหมดไหมเนี่ยปลาทูเนี่ย คือช่วงตอนเด็กๆไม่เคยได้กินปลาทูตัวฟูๆขนาดนี้หรอก กินแต่ปลาทูที่แบบ ราคาถูกอะค่ะ ที่ได้ได้จำนวนตัวเยอะๆ ตัวเล็กๆ ก็เอาไปย่าง แล้วก็ไม่มีกับข้าวใช่ไหม เอาน้ำเปล่าอะค่ะเทใส่ข้าว คือแบบสมมติใส่ข้าวในกะละมังไม่ได้กะละมังชามไม่ได้กินในกะละมังกะละมังนี่กินเป็นคอนเทนต์เฉย ก็ใส่ในถ้วยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าแล้วก็กินกับปลาเพราะว่าปลาทูมันจะเค็มมากปลาทูบ้านมิ้นอะ มันเป็นปลาทูราคาถูกไง เนี่ย กินข้าวกับน้ำเปล่าอร่อยมาก อืม บางทีมีกับข้าวไม่กินกับข้าวมีนะ อยากกินกับน้ำเปล่า อือหือ ฟันเกือบหักลูกเนียงลูกเนียงแก่มาก อือหือ ถ้าเกิดส่วนใหญ่นะคนที่แบบเหมือนไปลองครั้งแรกแล้วเจอลูกเนียงแก่นี่คือแบบเตรียมฟันหักอะ อือหืออือหือ ดีที่เป็นคนฟันแข็งแรง ถ้าใส่ฟันปลอมนี่คงจะหลุดอะ หลุดไปทั้งแผง อือ ลูกเนียงแก่เนี่ยใครได้มาใช่ไหม มันไม่อร่อยใช่ไหมกินสดๆอะให้ปลาต้ม มันจะมันค่ะ แต่มิ้นท์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินลูกเนียงต้มเท่าไหร่แต่กินถามว่ากินได้ไหมเป็นคนที่กินได้หมดทุกอย่างนั่นแหละหมายถึงถ้าเลือกได้ก็คือชอบกินสดมากกว่า บางคนบอกไม่ค่อยเห็นกินลูกเนียงต้มเลยอะไรเงี้ย ถ้าได้อ่อนๆมาคือกินสดๆดีกว่า มิ้นเคยได้ลูกเนียงแก่มาใช่ไหม แล้วมิ้นก็เอาไปดอง ไม่อร่อยเลยอะมันเหนียวมาก เจอลูกเนียงแก่เป็นนี่จอดเลย ใบชะครามเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากเลยนะ แต่จำไม่ได้ <laughs> ไปอยากรู้ Google ค่ะ ช่องมิ้นท์อะเอาจริงๆนะ ไม่ค่อยมีสาระอะไรกับเขาช่องอื่นนี่เขาจะมีสาระนะเออแบบกินแล้วได้ประโยชน์อะไรนู่นนั่นเนี่ยฮะ ช่องมิ้นกินโชว์ เน้นกินโชว์ไม่เน้นมาอธิบายอะไรประมาณเนี้ย บางคนก็แบบ คือเวลากินอะไรช่วยอธิบายหน่อยเพราะว่าคนดูไม่รู้รสชาติอะไรเงี้ยซึ่งมิ้นเป็นคนที่ เป็นคนอธิบายไม่เป็นกูอธิบายไปแล้วแบบว่าโดน โดนแบบว่ามันผิดอ่ะ นี่เป็นคนพูดอะไรเซ่อๆซ่าๆอยู่เลยจริงๆพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ย เมนูผักต้มก็อร่อยผักสดก็อร่อย มิ้นกินได้ทั้งสองนะบางคนบอกว่า กินผักต้มบ้างสิอะไรเงี้ยกินให้แล้วนะ อร่อยอร่อยทั้งสองนั่นแหละ แต่ว่า บางทีอ่ะ คือเวลาเราทำคลิปเราอยากให้แบบว่าความเสียงอะค่ะ อยากให้กัดแล้วดังกรอบกราบแบบว่ายั่วน้ำลายคนดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาผักสดๆมากิน มะเขือเปราะแบบแถวบ้านมีโลละสิบห้าบาท ลูกอ่อนหวานมาก ยั่วคนอยู่เมืองนอก <laughs> คนอยู่เมืองนอกมะเขือแพงนะ แต่อย่างว่าเราก็เทียบกับแม่จริงๆอ่ะ มันเป็นสินค้านำเข้าอ่ะเนาะมัน มันขึ้นเครื่องบินไป <laughs> มะเขือเปราะขึ้นเครื่องบินไป มิ้นเป็นคนที่ชอบดูแบบว่าช่องแบบว่า อ่าคนที่แบบว่าเป็นคนไทยอะค่ะที่ไปอยู่เมืองนอก แล้วเวลาเขาซื้อของอะไรเงี้ยมินชอบไปดูเขาเวลารีวิว รู้สึกว่าของบ้านตัวเองถูกขึ้นมาทันทีอะไรประมาณเนี้ย ตอนแรกเราก็คิดว่ามันแพงนะแต่ถ้าเกิดไปได้ไปดูช่องพวกเนี้ยเราจะรู้สึกว่าผักที่เรากินเนี่ยคือถูกไปเลย อืม ปลาทูเหลือตัวหนึ่งเห็นไหม จริงๆถ้าเกิดว่ามินไม่ได้ถ่ายคลิปหรืออะไรเงี้ยตัวหนึ่งครึ่งตัวมินยังกินไม่หมดมินคนที่กินกินน้อย เน้นกินน้ำพริกแล้วก็ผักค่ะ ทุกคนถ้าเกิดใครที่ติดตามมินมานานจะรู้อยู่แล้วมินเป็นคน <laughs> คือกับข้าวที่แทบจะไม่จับจับแต่ผักแล้วก็น้ำพริก โอเควันนี้มินขอลาไปก่อนนะคะนี่เลยหมดเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ